ก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเมย์สายปั้นนะครับ ก็จะพามาล้างลูกสูบนะครับ ข้างในนี้นะจ๊ะ ก็คือจะถอดลูกสูบออกมาเลยนะครับ แล้วก็ ขัดลูกสูบนะครับ เพราะว่าอาการคือเบรกมันตายนะครับ เบรกมันแข็งครับเนี่ยมันกดได้แค่เนี้ย เนี่ย คือ มันเบรกได้ครับ แต่แรงบีบแรงอัดมันไม่มีนะครับ เบรกอยู่ แต่ ลูกสูบมันไม่เด้งคืนนะครับปกติถ้าเราบีบ กำเบรกเนี่ยก็คือพอกำเบรกปุ๊บ พอปล่อยเนี่ยลูกสูบจะต้องคืนนะครับ แต่อันนี้มันนานแล้วนะครับ พอเบรกไปกว่าจะคืนนี่โอ้โหแข็งปักเลยครับ ตรงมือนี่แข็งโป๊กเลย เนี่ยมันจะตึงอย่างนี้เลยนะครับพอใช้ไปเรื่อยๆ ก็เลยเดี๋ยวจะมาสอนวิธี ถอดลูกสูบออกจากตัวปั๊มนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเบิกใหม่นะครับ ถ้าเบิกใหม่ของแท้โคตรแพงเลยนะครับ ไปดูมา 2,000 นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นปั๊มนิชชินเลยก็ได้ครับก็ 1,500 ครับ แต่อันนี้เราทำให้ใช้งานไปได้ก่อนนะครับไป ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวต้องถอดน็อต2ตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ เอาน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ให้มันอยู่คาปั๊มนะ ให้มันอยู่คาปั๊มแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้3จุดนะครับ ไปเริ่มกันเลย มันยังไม่ต้องถอดอันนี้นะครับ ห้ามแตะต้องเลยนะครับ อันนี้ห้ามแตะต้องนะครับ ไปเดี๋ยวไปเริ่มถอดกัน ถอดคลายสลักก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวมา ถอด ตัว ลูกปั๊มนะครับ ถอดน็อตคลายน็อตไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอถอดก่อนนะครับผม พอถอดออกมาได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยที่ผมบอกให้ปลดสลักก็คือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอาผ้าเบรกออกนะฮะ แล้วก็ดึงออกมานะครับ นี่ผ้าเบรกก็จะออกมาแล้วนะครับ เนี่ยครับทุกคน คือลูกสูบมันค่อนข้างจะเก่านะครับสนิมอะไรก็เข้าไปคาค้างหมดแล้วนะฮะ ทีนี้ การที่จะเอาออกมาได้นะครับ ก็คือการบีบนะครับ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน เอานี่ออกมาด้วย จะได้ทำความสะอาดทีเดียวเลยนะฮะ บีบก็คือบีบตัวตรงปั๊มบนครับ นี่อย่างนี้ เดี๋ยวผมหาอะไรตั้งกล้องทำให้ดูนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการบีบเบรกนะครับ นี่นะครับ บีบออกมาครับลูกสูบมันก็จะออกมาเรื่อยๆนะครับ เห็นไหม เนี่ยโอ้โหฝืดมากเลยนะครับ ทีนี้ลูกสูบก็จะออกมาแล้วครับ แต่ทีนี้นะครับทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ มันจะออกมาไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะฮะ หาประแจหรืออะไรก็ได้นะครับ เอามาขัดเอาไว้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็เป็นผ้าเบรกที่เราถอดออกเพิ่งออกถอดออกไปเมื่อกี้ เนี่ยเอามาขัดไว้ก่อนนะครับ นี่เนี่ย ถ้าใส่ไม่ได้ก็ ให้หาอะไรเนี่ยมาขัดลูกสูบที่ขึ้นสูง ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว บีบให้ตัวเนี้ย มันมาเท่ากันนะครับ แล้วก็เอาออก ถ้าไม่งั้นลูกใดลูกหนึ่งออกไปก่อนนะครับ ลูกที่เหลือจะไม่ออกตามมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมไปหาแล้วมาหนีบนะฮะ อ่ะนี่นะฮะผมก็จะเอา ประแจมากั้นไปก่อนนะครับ เพื่อให้ลูกสูบมันขึ้นมาเท่าๆกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการบีบปั้มเบรกนะครับ เห็นไหมครับ ลูกสูบจะออกมาเท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้เราก็เอาอันนี้ออกครับ แล้วก็บีบต่อครับ เนี่ยสุดแล้วนะครับ พอสุดแล้วนะครับให้เราเอา หาอะไรดึงนะครับ พวกคีมล็อกอะไรเงี้ยนะครับ เอามาดึงได้เลยนะครับ เนี่ยทุกคนลองดูนะครับ คือลูกสูบเนี่ยสกปรกมากเลยนะครับ เนี่ย เราจึงจำเป็นต้องทำความสะอาดนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งานต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมไปหาคีมล็อกมาดึงก่อนนะครับ นี่นะครับ พอเราใช้ คีม ดึงออกมานะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ดูทุกคนดูข้างใน โอ้โห มีแต่เศษอะไรก็ไม่รู้ครับ เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมนี่ดู เนี่ยครับ เราจำเป็นต้อง ทำความสะอาดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดลูกสูบนะครับ ดูดิสภาพ โอ้โห ไปเราไปทำความสะอาดกันเลยครับผม เนี่ยพวกลูกสูบเบรกนะครับ มันจะเป็นคราบ อย่างเงี้ยครับ ก็มาขัดนะครับขัดด้วยเบอร์320นะครับก็ถูๆไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยออกแล้ว ง่ายๆครับ ทีนี้ระบบเบรกของเราก็จะ ดีขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวขัดเสร็จเดี๋ยวจะไปประกอบกันนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอทำความสะอาดลูกสูบก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวเลย หลังจากที่เราขัดลูกสูบเรียบร้อยแล้วครับนี่มันก็จะออกมาแบบเรียบแล้วนะ เนี่ยเงาเลย ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปทาจาระบีนะครับพอทาจาระบีแล้วเนี่ยเราก็ ใส่เข้าไปกลับไปได้ปกติเลยนะครับนี่ เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย แล้วก็เอาไปใส่ได้ ตามเดิมครับแล้วก็ไล่น้ำมันเบรกนะครับ แต่นี้เดี๋ยวผมต้องทาจาระบีก่อนนะครับเพื่อให้มันแบบลื่นๆหน่อย นี่อ่ะก็ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ทาไล่น้ำมันเบรกด้วยนะครับ ไป หลังจากนั้นนะครับเราก็นำลูกสูบที่เราขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาทาจาระบีให้ทั่วๆเลยนะครับทาตรงลูกสูบนะฮะ แตะเข้าไปครับข้างในข้างนอก ทาให้ทั่วครับ เวลาบีบมันจะได้แบบออกง่ายๆหน่อยนะเอาเข้าออกออก นะครับแล้วก็ทำการใส่ลงไปได้เลยนะฮะอ้าวแก้มก็ไปวิ่งเหรอ
เนี่ยสีม่วงที่แม่บอก
ทาแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ
อ๋อ
แล้วก็หาอะไรอ่ะ ตอกลงไปนะครับ ตอกเบาๆครับค่อยๆเคาะมันเดี๋ยวมันก็เข้าครับ
จากนั้นนะครับทุกคนก็ทำการประกอบ อุปกรณ์ของปั้มเบรคนะครับ ก็ใส่ไอ้ตัวสีเงินๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วพอใส่เสร็จนะครับ ก็ประกอบผ้าเบรกใส่สลักอย่าลืมทาจาระบีตรงสลักล็อก ตัวผ้าเบรกด้วยนะครับผม อันนี้ครับก็ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยครับ
หลังจากที่เราใส่ผ้าเบรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปซื้อกับข้าวก่อนนะครับ โผล่มาตอนนี้อีก เราก็ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ พวกสลักพวกน็อตอะไรอย่างนี้ก็แต้มจาระบีให้หน่อยนะครับ ปั๊บเข้าให้แหวนเก็บดีๆเด้อ เนี่ยสองตัวนะครับแหวนปั๊ม เราก็ใส่เข้าไป นี่ เริ่มมีเสียงเด้งๆแล้วนะครับเดี๋ยวขอใส่น็อตก่อนนะครับ ใส่แล้วเราก็ ล็อกให้แน่นนะครับ เอาพอตึงๆมือนะครับผม ทีนี้ ก็มาใส่ ตรงนี้นะครับ ชุบหนึ่งตัว เดี๋ยวก็ แหวนตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แหวนจะต้องอยู่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไปที่จุกเดิมครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อน เดี๋ยวไขน็อตให้แน่นครับ ย้ำน็อตอีกสักทีนึงนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ผมจะบีบนี่ดู เดี๋ยวเราจะไล่น้ำมันเบรกกันนะครับ แต่ต้องถอดน็อตตัวนี้ก่อน โอเคนะครับ พอเราประกอบปั๊มล่างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มาถอดฝาข้างบนนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันดำปีเลยนะเราก็หาผ้าสะอาดสะอาด ที่มันไม่เป็นขนนะครับ ซับออกมาเช็ดเลย เช็ดไปเลยครับ แล้วก็เติมน้ำมันเบรกครับตัวที่ใช้ผมจะใช้เป็น.3นะครับ แล้วก็ทำการบีบเลยครับยังไม่ต้องคลายน็อตหรืออะไรนะครับ ไม่ได้คลายนะครับบีบไปเลย ให้น้ำมันมันลงเต็มสายก่อนครับนี่นะ เนี่ย ไล่ให้มันเต็มปั๊ม นี่มันดันน้ำมันเก่าขึ้นมาด้วยนะครับ ค้างสาย จากเต็มๆเริ่มลงแล้วนะครับ เนี่ยย้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะรู้สึกตึงๆมือแล้วเดี๋ยวเราจะไปปล่อยตัวไล่อากาศนะครับ วิธีปล่อยตัวไล่อากาศก็คือเราต้อง บีบตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็รีบปิดทันทีนะครับนี่นะครับพอมันเริ่มตึงๆมือนะครับ เราก็บีบให้มันสุดนะครับ อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็มาปล่อยตัวนี้ครับ พอปล่อยตัวนี้เสร็จปุ๊บก็รีบปิดทันทีนะครับ อย่างนี้นะครับ ข้างบนยังกำเบรกอยู่นะครับ กำค้างไว้ แล้วก็ ทำอย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมครับมันจะพุ่ง พอมันพุ่งเราก็รีบปิดทันทีเลยนะครับส่วนอันนี้ นี่ นะเรียบร้อย นี่ครับก็กลับมาตึงแล้วนะครับ ตึงแล้วก็เบรกได้ด้วยเห็นนะจะมีระยะเมื่อก่อนนี้อยู่ตรงนี้ บีบไม่เข้าเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ <coughs> ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลุงเมย์สายปั้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย